ทำไมมัน Midsommar เร็วจังเลยวะนี่แค่เดือนเอามีเดียวมิถุนาก็เริ่มละ
คืออะไรวะ
เทศกาล Midsommar มันจะปีหนึ่งมันจะมาตอนช่วงที่พระอาทิตย์ค้างบนฟ้านานที่สุดไง
แล้วมันมีจริงๆหรอ
ของยุโรปเหนือนี่ฟินแลนด์พวก
เขาหมายถึงเขาเอาบูชายัญจริงๆหรอ
เนี่ย อ๋อไม่มีแต่ว่า Midsommar ชื่อมีชื่อประเพณีมี5
อ๋อตกใจ เออ
4 3สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
안녕하세요 หนังหน้าโรงวันนี้เราจะมา reaction Red Velvet ในรอบหลายๆปีเลย
อ่า
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าห่างหายจาก Red Velvet ไปนานมาก
ใช่ เพลงนี้ชื่อเพลงว่า Cosmic เป็นผลงาน
Cosmic
อัลบั้ม Comeback
ว้าว
ล่าสุดเลย
ใช่ Cosmic ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแปลว่าโลก
โลก
เออ Cosmic อ่ะลองดูกัน Cosmic นะ
ว้าว
อันนี้ feel แบบ Midsommar เลย
อุ้ย ว้าว
โยนใครสักคนหนึ่งลงมา อ๋อมีคนตกลงมาในอาณาจักรนี้ โอ้สวยมาก
ว้ายไข่สวยจังเลยอ่ะ
SM ช่วงนี้ก็เอาตายอยู่นะ
ว้าววิธี
ว้าว
อะไรอ่ะ น้องที่ตกลงมาปะ
ใช่ใช่ที่ตกลงมา
โอ้ อ๋อนี่ไงตามภาพที่เขาทำนาย โอ้ท่อนนี้ท่อน Red Velvet เลย ท่อนนี้คือเพลง Red Velvet เลย โอ้
สวยมาก
สวยสะดุ้ง
ย่า
อ่ะ
อ๋อ ทุกอย่างจะต้องทำตามความทำนายตามภาพ อันนี้คืออะไรตากชุดไฟ
เก๋นะ
โอ้ยชุดแดง
ว้ายชุดนี้สวยมาก
โอ้
ลูกสาวพระอาทิตย์
ว้าว
โอ้ อ๋อมีความเมายาเล็กๆ เมารากไม้ โอ้ อันนี้ไงที่อยู่ในรูปเหมือนกัน
อ่า
โอ้ยดอกไม้โอ้จุนกิ
ชอบเน้นแรงมากเลิศ ว้าว
แฟชั่น
อ้าว
ได้แล้วได้แล้ว
วู้
โอ้ยเหมือนในหนังเลย reference นั้นเลยอ่ะ
함께 떠나자 해. 보지 못한 곳들 찾아 해. I just can't say
โอ้
วาย
ใช่ดูบูชาอุ้ยนี่ซีนนี้ใช่เลย
แรงมาก
ซีนคัดเลือก ธิดา ประจำเดือนมิถุนา
ใครเต้นถึงเธอแล้วชนะโอ้โห
เออ เต้นจนกว่าจะตาย
เลิศอ่ะ
เอามงกุฎเอามงกุฎ
ใครจะเป็นคนสุดท้าย โอ้สวย
Cosmic love,
โอ
yeah.
เลิ้ ศ
ได้5คน
สวยงามมาก
เลือกมาได้ดีเพราะว่า Midsommar มันจะเป็นหนังสยองขวัญที่มีธีมเป็นพาสเทล
อืม
อ่
อื
ซึ่งก็
า
ม
เปรียบเสมือนกับ Red Velvet ก็คือมีทั้งความพิศวงแล้วก็มีทั้งความสดใส
ใช่แล้วคือเซตแดงคือสวยมากแต่พอเซตหวานก็คือหวาน
อ่า มาก
แม
เออ่
มัน contrast อ่ะ
โมนภารกิจเยอะมากใน Midsommar แต่ว่าไฮไลท์ก็คือตอนที่มาหาเทพธิดาประจำ
เออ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 
Queen of May หรือว่า Queen of June นี่แหละสาวพฤษภาหรือว่าสาวมิถุนานี่แหละถ้าจำไม่ผิดเขาก็จะมาเต้นแล้วช่วงที่เต้นเป็นช่วงที่แบบ
อืม เออมันมากอ่ะ
เออ
เต้นแบบหมุนเต้นหมุนเต้นหมุนเต้นใครล้มแพ้ใครล้มแพ้ใครยืนเป็นคนสุดท้ายชนะ
เหมือนเหมือนเล่นอะไรเก็อีดนตรีอ่ะ
อ่ะนึกออกนึกออกนึกออกก็ที่เต้นบอกเต้นก่อนจะตายไง
ใช่
เออ
แล้วสุดท้ายก็ใครคนที่เป็นเกสใช่ป่ะที่เข้ามาทริปเนี้ยก็โดนควักตาควักไส้ควักพุงเอามาใส่ดอกไม้แล้วก็เผาแม่งทิ้งทั้งหมดเลย
ใช่
วาย
น่ากลัวมาก
คอนเซ็ปต์ค่อนข้างน่ากลัวแต่ว่าทำออกมาได้ดี
เออ
พอมาอยู่ใน Red Velvet เพลงนี้ก็
ดู soft เลย
น่าจะเข้ากับเพลงเขาได้
ในฐานะของคนที่ไม่ได้ติดตามและไม่ได้ดู Red Velvet มานานมากแล้วมาดูวันนี้รู้สึกเลยว่าอยากกลับไปย้อนนั่งดูผลงานที่เราลดลสหายไปอ่ะอืม
เราว่า comeback เนี่ยดีมาก
ใช่
ของ Red Velvet เพราะว่าเอาจริงๆวงก็มีอายุวงมา
สักพักแล้ว
สักระยะใหญ่แล้วอะไรเงี้ยการที่
อืม
จะทำอะไรให้มันดูใหญ่ขึ้น มันเป็นสิ่งที่ดี หลาย ๆ ผลงานของ Red Velvet อาจจะยังมองเห็นภาพความใหญ่ ความใหญ่ในที่นี้มันถึงการลงทุนอะนะ
เข้าใจ
เอออาจจะมองเห็นการลงทุนอะยังไม่ชัดเท่ากับเพลงนี้
อันนี้
อันนี้เห็นถึงการลงทุน นี่แหละ
เออ
Red Velvet ที่เราเคยใช่ที่เราเคยได้รับก็คืองาน
ที่เรารอคอย
art จัด
อ่
ใช่ใช่
ๆนะงาน
า
ใช่
art จัดๆงานกราฟิกจาก SM ในยุคหลังมาเนี่ยเราว่าเขาค่อนข้างที่จะตั้งใจแบบทำให้แบบว่าหลาย
อืม
ๆ วงเห็นถึงการแบบลงทุนจริง ๆ อ่ะ
เห็นคุณค่าของงานศิลปะเหมือนเต็มเหมือนทุ่มเงินให้อะพูด
เออ
อ่าอ่า
ตรง
เออ SM Gen ใหม่น่าจับตามองมากนะ
เอ อ จริงฝากด้วยกับ Cosmic จาก Red Velvet ค่ะ
ว้าว
ค่ะ วันนี้ก็ มา react แบบหอมปากหอมคอ
ใช
ถือ่ว่าได้ตื่นตาตื่นใจในการได้ดู
กับเพลงใหม่ของน้องเนาะ
ใช่
นั่นแหละก็ฝากติดตามไปดูกันได้กับ Cosmic จาก Red Velvet ค่ะนะคะฝากติดตามหนังหน้าโรงด้วยค่ะอย่างที่บอกเลยนะคะถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด
ครับ
ไลค์
ไลค์ก
แชร์
ด
Subscribe
และสำคัญที่สุดคือกด
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้พวกเราสี่คนขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ
조금 더 머무르면 어때? 나의 별이 조금 외롭대. 아껴둔 노래를 들려줄게. Love is cosmic.